លើក ឡើង
สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยครับผมตอนนี้มาอยู่กับผมช่องไถซิ่งโมคันนะครับ วันนี้นะครับก็
อาตั้งที่
จะพามา ดูโครงนะครับที่ซื้อมาเมื่อวานนะครับ
เงินไป บำลบลบหรอ
นี่นะครับ เป็นโครงบิ๊กจิ๋วนะครับ
โง่เรื่องตะวัน
น่าจะเป็นตัวเก่าแล้วครับตัวนี้
นี่คือ
ตัวนี้ก็จะเป็นลูกเตะตัวบนนะครับก็ ผมก็ จะเปลง
เธอแต่นี่
ให้มันอยู่ข้างล่างนะครับ
อยาก กินดูกระดาษทรายมาขัด ผมที่ขับมาโล
วันนี้ก็ว่าจะทำสีนะครับ
ไอ้ขัดกระดาษทรายอ่ะขัดทรายเป็น
อู้จะยาก ดักทรายจะยากจ้ะ
เหมือนเจ๊งก็ได้
จริงยังไงเธอสะอาดเลยไง
อันนี้คือ นี่ยากแกดักยางไว้ประกอบ ไป
อีโครงตัวนี้ซื้อมาในราคา สามพันแปด นะครับ รวมล้อเลยนะครับ
สุดแบงเลย เออ กล้อง ดักข้อบอกทาง
ใส่
ดักกล้องข้างข้าง
ทีมเกี่ยวที
nó mút chân lên hả
เคยหนูบักหนูทำไมเบิกหนู
เบิกไอ้ตัวนี้ข้างในให้มุด เนาะ เออนะข้างนอก เออดักโคตรก่อนเนาะ
Đã trâu
เราหน้ามุดจับเลย
อาจารย์ก็นู่
เออมันก็มุดอะไรฮะเจ้
อืมก็ได้เวียนี่เราก็มุดแฮะ
อ่ะตัว โอ้ยน้อยมันนะ
เดี๋ยวจะพาไปดูยางเรเดียนนะครับ นี่นะครับซื้อมา สองพันห้าช่างลดให้ ร้อยบาท เหลือสองพันสี่นะครับ นี่นะครับ สวยๆเลยนะครับ เทียบ ครับตอนนี้ก็ได้ทำสีโครงเสร็จแล้วนะครับ นี่ครับ ต่อไปก็เหลือแค่ทำสีกระทะนะครับ สวยๆเลยนะครับ
มาเครื่องบุญดู ดัดล่อดู
นั่นนะ
ยังก็ลองទៅ ចាំអញក្តៅ
នោះបាញ់ដាក់បឌីក្មួយច្រេះលើ
นี่ครับเจ็มเลยนะครับผม
ស៊ីវាឆាប់នៅហើយវាមិនលើទេអាលេចបាញ់ដូចគ្នានេះ
ក្នុងទៅ
ណង
គេនេះគូវា
สุดยอดเลยนะครับ นี่ครับก็ใส่ล้อเลยนะครับ นี่ครับเพิ่ง ทำสีใหม่นะครับ ติดหน่อยนะครับ เต็มเลย <laughs> โอเคครับเดี๋ยวไปดูตอนยกเครื่องใส่นะครับ นะครับเสร็จแล้วนะครับ
កម្ម
นี่นะครับ
ธรรมดาเลย
ใส่ล้อใส่ท่อใส่
ยันอยู่มัน
ใส่พานอะไรเรียบร้อยนะครับผม
กันหมด
นี่นะครับ ยังไม่มีเทรลเลอร์นะครับ <laughs> มีแต่ มีแต่อันนี้โครงกับเครื่องนะครับ ยังไม่มีงบนะครับ ก็จะ อย่างนี้ครับ
អត់មកទីដាក់មកទៅ
นี่ได้แล้ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับเลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เองจะบอกอะไรเอง อ่าตอนนี้ก็จะไปลองรถกันนะครับ เฮ้ย เกียร์ถอยมันดีนะครับ
จ้าวะ
เอา เอา ย้อนแสงหน่อยนะครับ ได้เฮ้ยใช่ไหมเกิดขึ้นนะ โอ้ตัวเรา เอา ได้ ฉันว่าโอ้ คุยตรา เต็มเล่นเต็ม
ចាំគួយហ្នឹង ក៏ទៅញ៉ាំប เฮ้ยจริงเลย
Nào mấy bê vô. Ơ sao nhỉ? โอเคครับโอ้โคตรเร็วเลยนะครับ เร็วนะจ๊ะ มันดังอะไรไม่รู้นะครับ โอเคครับก็มาลองรถนะครับ
ដាក់យូរយ៉ាងតាម
ตบเกียร์ว่างเส้น ตุ้มบี ดาเกียร์เออ เอานะครับก็ตบเกียร์สองนะมือใหม่หัดขับนะครับ
มันเลยมันตรงไหน ตอนนี้ปีอะไรตรง
โอ้ยมันตรองอยู่เลย
โอ้
ไปเลยครับไปเลยครับ เร็วอยู่นะครับนี่ครับ นี่ครับระยะทางประมาณ สี่กิโลนะครับสี่กิโล กว่าหรือเปล่านะครับไม่รู้ ไปเลยครับเร่งไปเลยครับผม ล้อซ้ายมันสายนะครับ ใกล้เองพูดใกล้เอง ฮะ ฮะ เอาตอน มันก็จะโยกๆหน่อยนะครับ ใช่ ก็ วิ่งดีอยู่นะครับวิ่งหน้าสี่นิ้วครึ่งนะครับเนี่ย ตอนนี้ยังไม่มีเทรลเลอร์นะครับอันนี้เอาเทรลเลอร์เก่ามาใส่ครับเอานะครับ ยังไม่มีงบนะครับ งบมีแค่นี้นะครับค่อยมีตังค์เอานะครับค่อยทำเทรลเลอร์นะครับ ย้อนแสงหรือเปล่าครับวันนี้มองไม่เห็นนะครับ เดเรงด้วยนะครับ
จบด้วยหน่อย จบด้วยทาง เราจบเลย
มันก็จะสั่นๆหน่อยนะครับเนี่ย
เราเราเป็นแต่ รถ เราไม่ต้องด้วยเพิ่มเรา เราทำ
โอ้ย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 
เราเราเป็น เรา เราบางลงด้วย
ฮะ
บางลงลงบางมาที่เขา เราด้วยนะ ด้วยนะ
รถมันดึงนะครับรถมันดึงครับข้างหนึ่ง
ก็นาว
อ่าครับมือก็จอด ปล่อยลมออกแล้วนะครับ
โอ้โต
ลุยต่อนะครับ ได้แกว่างปุ๊บปีได้แกว่างเส้น ปี ได้แกว่าง ปีปี ปีเออใส่แกสองไป สับเกียร์นะครับมือใหม่นะครับ <laughs> ไปเลยนะครับนิ่มๆนะครับ โจเล่นโจเล่น ไปใกล้เน่าเต๋อ ล้อมันยังดึงอยู่นะครับเลยนะ รถมันดึงครับ มันจอตั้งติดอยู่ เออ
Thì nó bị đưa chết rồi. Rồi thì bao thang hết. Lục cho. Ê, nhà bao nhà đi lại không?
ลมยางมัน แข็งนะครับ
Con lốc lốc bờ
ฮะจอนลบ
อันนี้ลง
เออ
เราเนี่ยเมื่อบ้านไหนบอลเบิกเราเตือนเมื่อไรที่
เอานะครับ
เราเราเลยเมื่อไรที่เรา
เกียร์ส่งเลย nhà nào cày cho mình
เป็นยังไงวะมันเต่า
Cái đây này
ยังก็
Rồi nào.
ยังก็เลี้ยวเลย
Anh bộ ลองจอดอันนี้มือเบมือทำทำเบบ้านโบ เบมากรับนะ
Căm đấy.
เต้บอลบอลบอลกัมอะไรก็เวทอะไรก็ตั้งเป๊ะอย่างเงี้ยนะ
Nó ừ.
เราเราให้จำจำเลิกเขาด้วย
เต้กำบานเลย นั่นกันหนึ่ง
เอาเรื่องนี้
แล้วก็ ไม่น่าเลย
จับลายติ๊กติ๊ก
ฮะ
โอ้ยจ้าจ้าเส้นอยู่
เราเคยน่าคุยยังไง ไอ้รถยังได้เลยเหรอเจ๊
มันกำเลี้ยวบ่วะ
เราคะแนนเจ๊ก็
ลองจับจับเบมือมา อ๋อครับ เลยเลย โอ้ย ใส่ไม่เนียนเลยนะครับ ตอนน่าจะเอารถใส่ยังไง เราตัวชนะไปนี่
ยืมตึกสมบูรณ์เหรอ
รถมัว ก็สร้างสิ ฮะ